จินตนิยายภารตะ ปฐพีเพลิง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ 45 เสียงกลองศึกสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอาณาจักรนาคปุระ แสนยากรแห่งอธิราชมินย่างเหยียบย่ำกระหน่ำเข้ามาใกล้ทุกขณะ บาทแห่งนักรบชัยปุระตะเริดขวัญอริราชให้หวั่นหวาดระทึกไหวไปทั่วย่ำลงมาและย่ำลงมา นาคปุระกำลังลุกอยู่ด้วยเพลิงแห่งกาลียุค องค์มหาราชเจ้าพระชะตาขาดดับพระชนด้วยน้ำมือของกบฏกัตตมายาประชาราษฎร์ปั่นป่วนจลาจลด้วยประวัติเดชของโจรบัลลังก์ กัตตมายากำเริบใจหนักบังอาจช่วงชิงเสวตฉัตรอันสูงส่งแห่งจักรพรรดิเจ้าและเตรียมกำลังพร้อมเพรียงไว้เพื่อรับศึกแห่งชัยปุระ อานิจจากัตตมายาขุนพลผู้มักใหญ่ใฝ่สูงอันเกินศักดิ์และเปี่ยมล้นไปด้วยสัญชาตญาณแห่งการคิดคดณบัดนี้โดยนิ้วดัชนีอันเรียวแหลมของอิสตรีผู้มีความพยาบาทจองเวรกรุ่นอยู่ในอุระทุกขณะจิตได้ชี้หมายมาทางตำแหน่งที่อยู่ของเจ้าประหนึ่งนิ้วพระหัตถ์ของพญายมแผ่นดินโดยรอบด้านอันเป็นเส้นสัญจรของรัศมีแห่งความมาร้ายนั้นก็ยับวินาศเป็นจนใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกขณะจิต นักรบชาวนาคปุระแทบทั้งสิ้นพากันลดอาวุธและสิโรราบให้แก่หอกของทหารชัยปุระโดยเต็มใจมาตามลำดับประชาราษฎร์หมดพลังใจที่จะต่อต้านศึกระเหตุหนีซอกซอนด้วยปราศจากขวัญและสูญสิ้นพระผู้ผ่านพิภพ คมอาวุธของนักรบแคว้นนาคปุระมีเพื่อป้องธรณินเป็นปิ่นจักราผู้เป็นปิยราชเจ้าขวัญใจของเขาเท่านั้นมิใช่มีไว้เพื่อเป็นพลังของโจรปล้นเสวตฉัตรเยี่ยงขุนทัพกัตตมายาดังขณะนี้ ย่ำสนธยาแสงสุรีสั่งสลดสีเจือจางไปจากฟากฟ้ากัตตมายาพลันประสบความพินาศ เสียงฝีเท้าม้าศึกยังคงสั่นสะเทือนกึกก้องประตูเมืองนาคปุระทุกด้านเปิดอ้าออกด้วยศักดานุภาพของอธิราชมินณบัดนี้ตัวพระนครแก้วแปรสภาพเป็นยุทธภูมินองเลือดชั่วขณะกำลังบางส่วนของเจ้ากบฏยังคงกัดฟันปะทะอยู่กับทหารชัยปุระอย่างสุนัขจนตรอกและพยายามที่จะทำลายพระนครด้วยเพลิงโดยทั่วไปทว่าทหารของอธิราชมินสกัดกั้นรุกไล่ไว้โดยรอบจนสิ้นเชิง ฉากของการประจันบานในระยะกระชั้นชิดทวีความเหี้ยมโหดดุร้ายขึ้นทุกขณะโลหิตสาดกระเซ็นไปทั่วทุกหนทุกแห่งกระทั่งในที่สุดกำลังของกัตมายาทั้งหมดถูกล้อมไล่เข้ามาจนมุมในปราสาทรัตนพิชัยทัศนภาพการต่อสู้อย่างทรหดอันเป็นวาระสุดท้าย ก็พลันอุบัติขึ้นเหนือพื้นศิลาอันราบเรียบของปรางปราสาทอันเคยเป็นที่สุขสงบของจักรพรรดิเจ้าผู้สิ้นบุญญาธิการซากศพของทั้งสองฝ่ายกลาดเกลื่อนไปทุกฝีก้าวทหารแคว้นชัยปุระกระชั้นชิดเข้ามาตามลำดับเสียงอาวุธกระทบดังสะท้อนก้องที่ยิบ กัตมายาฟาดฟันปิดป้องกับทหารชัยปุระผู้กระหายอยู่รอบกายเมื่อแตกกระจัดกระจายออกเป็นช่องด้วยไม่อาจจะทานฝีมือก็ถือโอกาสผละออกวิ่งขึ้นบันไดปราสาทไปโดยเร็วทว่าแต่แล้วก็สวนเข้ากับทหารอีกหมู่หนึ่งจอมกบฏโผลเข้าใส่ประหนึ่งสีหราชจนมุม อึดใจเดียวทหารชัยปุระหมู่นั้นก็พลันแตกยับเปิดทางให้แก่ขุนพลผู้ทรยศได้อีก กัตมายาวิ่งกระเซาะกระเซิงต่อไปจนบรรลุถึงห้องบรรทมของกษัตริย์นาคปุระอันสูงลิบณที่นั้นจอมกบฏก็ต้องชะงักงันขุนพลแห่งกุสินาราย่อทหารเสือของนาคมาลิกายืนถือดาบคอยทีอยู่แล้ว ไอ้กัตมายาหยุด ยังมิทันที่จะแผดสำทับนั้นจะพลันสิ้น เจ้าของเสียงก็จำต้องเบี่ยงกายและยกดาบขึ้นสกัดคมดาบอันดุร้ายก็กระหน่ำลงมาโดยแรงเสียงดาบต่อดาบกระทบกันดังสนั่นอัศวนาคาตวัดปลายดาบฟาดฟันรุกไล่โดยเร็วหวังที่จะสกัดจับจอมกบฏให้ได้โดยดุษณีกัตมายาโต้ตอบและปิดป้องไว้ได้ทุกครั้งคราวใดที่อัศวนาคาโผล่เข้ามาด้วยกำลังคราวนั้นจะต้องกระดอนออกไปด้วยฝีดาบอันหนักแน่นเต็มไปด้วยศักดาของขุนพลตัวฉกาจผู้ใจคด ครั้งหนึ่งทั้งสองเสียหลักถลำเข้ามาประจันกันในระยะกระชั้นชิดจึงใช้ใบดาบยกกั้นไว้มั่น กัตมายาออกกำลังเต็มที่โถมกายดันอัศวนาคาเซไปสะดุดศพของทหารส่วนไปชิดผนังปราสาทแล้วปาด้วยดาบทันทีแต่ชะตาของทหารเอกนาคมาลิกายังไม่ถึงคราวจะต้องดับสูญจึงบันดาลให้ปลายดาบปลิวถากลำคอพุ่งเข้าสลักแน่นอยู่กับยี่ผู้อันอ่อนนุ่ม จอมกบฏไม่ได้คิดที่จะซ้ำเติมนอกจากจะผละออกวิ่งหนีไปอีกด้านหนึ่ง พอเพ่นพ้นห้องบรรทมก็พลันประจันหน้าเข้ากับทิชาโดยสุดที่จะหลีกเลี่ยงจึงจำต้องแกว่งดาบประสานสู้ต่อไปด้วยทรหด เพียงครู่เดียวทิชาก็เสียหลักเซไปติดบันไดปราสาทและกลิ้งหล่นลงมาเบื้องล่างอย่างน่าสยองปล่อยให้จอมกบฏผละหนีไปอีกทางหนึ่ง จอมคนคดหลบหนีทหารชัยปุระซอกซอนไปตามห้องพันนารายต่างๆจวบจนกระทั่งถลำเข้าไปในห้องบรรทมของราชธิดาแห่งแคว้นนาคปุระอันแพรวเพลิดและแล้วก็ยืนตะลึงนิ่งประหนึ่งถูกสาปประทับด้วยมนต์อันเกรียงไกรของพระแม่เจ้ากาลี ภายในห้องอันวิจิตรพิสดารเลื่อมเหมวันนั้นดารดาษไปด้วยทหารแคว้นชัยปุระ อธิราชมินและจักรพรรดินีแห่งมหาอาณาจักรมัลลรัฐประทับเด่นตระหง่านเคียงคู่กันเผชิญอยู่เฉพาะหน้าและสิ่งที่สะกดอยู่เหนือพลังของขุนพลผู้ทรยศเสมือนอาคมขลังนั้นคือดวงเนตรแวววาวเปล่งรัศมีปองพิฆาตทุกขณะจิตของนาคมาลิกาซึ่งส่องแสงอยู่เหนือภูษาอำพรางและสาดจับมาที่ร่างอันงงงันของจอมกบฏแน่วแน่ กัตมายาได้สติเริ่มไหวกายอย่างระมัดระวังดาบในมือกระชับมั่นทหารชัยปุระกระจายสกัดกั้นไว้โดยสิ้นเชิงหมดหนทางที่จะหักออกได้จอมกบฏตวัดดาบวนรอบกายบัดดลสุรเสียงเกรี้ยวกราดประหนึ่งเทพีแห่งกลียุคผู้กระหายเลือดก็ตวาดก้องไอ้ทรยศยังจะมีประตูของขุมนรกอันใดอีกเล่าที่จะเปิดอ้าออกพอที่จะให้เจ้าเล็ดลอดออกจากอุ้งมือของข้าต่อไปได้อีก จอมกบฏกรีดใบดาบจ้องมองศพเนตรคู่ดุพลางน้อมศีรษะให้อย่างหยันและยิ้มยโสทูลเล่นลิ้นว่านาคมาลิกาไม่สตรีผู้เลอโฉมไม่ว่านรกหรือสวรรค์ชั้นใดๆผีว่าดาบของข้านี้ชี้ให้มันเปิดมันก็เปิดออกรับข้าเสมอไปทุกครั้งเช่นเดียวกันกับบัลลังก์ของกษัตริย์ทุกๆแคว้นซึ่งถ้าหากว่าดาบของข้ามันกระหายใครจะชิมอยู่เช่นนี้บัลลังก์เหล่านั้นก็ย่อมชอบที่จะแขวนอยู่เป็นดุษณีมาลาเถลิงอนุภาพแห่งข้าอยู่เหนือปลายดาบเช่นนี้วิสัยราชสีห์เยี่ยงข้าและฝูงสุนัขดุจพวกทหารเลวของฟาบาทซึ่งรุมล้อมอยู่ดังนี้หากว่าข้าจะแหกเจ้าฝูงสุนัขป่าก็ย่อมที่จะแหลกวินาศไปในพริบตา นาคมลิกาพระพักแดงเข้มกระทืบบาทโดยแรงแผดพระสุรเสียงแหลมกรีดไอ้สันนรกทหารจับไอ้กัตมายาเดี๋ยวนี้หากไอ้กาลีแผ่นดินผู้นี้หลบหนีออกด้านใดผู้นั้นตาย กัตมายายกมือโบกยับยั้งทหารชัยปุระเคลื่อนเข้าอย่างหมายมั่นพร้อมอาวุธช้ากรราณีผู้เหลือโฉมอย่าให้เจ้าสุนัขภายใต้อำนาจของฝ่าบาทพวกนี้ต้องตายเสียอย่างไร้ประโยชน์เพราะปรารถนาที่จะได้ตัวข้าเพื่อถวายยอดราณีตามประกาศสิทธิ์เลยส่งมันออกมาหนึ่งในจำนวนนี้หัวของมันจะหลุดหายไปเสียในวาระแรกราณีสิ่งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของข้าและฝ่าบาทที่จะตกลงกันอย่างเที่ยงธรรมด้วยว่าข้าไม่ปรารถนาที่จะห้ามหันเจ้าสุนัขพวกนี้โดยไร้ความหมายเพราะมันประดังกันเข้ามาหาคมดาบของข้า จักรพรรดินีแห่งมัลรัฐทรงพระสวนกล้าวกระด้างพลางยับยั้งทหาร ดูลาเจ้าผู้มีแต่ความทรยศหักหลังเป็นสันดานซามเสนียดแห่งแผ่นดินเจ้าสัตว์อกตัญญูเยี่ยงเจ้าประหนึ่งอสรพิษร้ายนั้นแม้จะดับสูญจากโลกนี้อยู่รอมล่อยังไม่วายที่จะคายคล้าไว้เพื่อหลอกลวงแผ่นดินให้ประหวั่นด้วยเกรงฤทธิเดชแห่งความชั่วร้ายไอ้กาลีแห่งนครเอาเถอะข้าจะให้โอกาสต่อการขอร้องของเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายกัตมายาเลือกเอาเองทหารของข้าเหล่านี้เจ้าปรารถนาที่จะพบกับใคร อัศวนาคาและทิชาก้าวออกมายืนเด่นอย่างหมายมั่นทว่ากัตมายาหัวเราะไม่แยแส เจ้าลูกผู้อ่อนไหว ชีวิตของเจ้าควรจะถนอมไว้ให้แก่ลูกเมียจะดีกว่ากระมัง ขาดเสียงปรามาสจอมกบฏก็ตวัดปลายดาบอย่างว่องไวฟันไปยังเชิงเทียนจุดสว่างไสวเป็นชั้นเชิงข้างแท่นบรรทมดูงดงามประหนึ่งช่อปราสาทพิชัยรัตน์ดับวูบลงหมดสิ้น เป็นการกระทำที่รวดเร็วแม่นยำและแผ่วเบาราวกับประหนึ่งมนต์สะกดของปีศาจพลางหันมายิ้มให้แก่สองทหารเสือแห่งกุสินาราและชัยปุระเอ่ยเป็นเชิงสำทับขวัญว่า เจ้ามิกลัวหัวของเจ้าจะหลุดออกจากร่างอย่างเช่นเปลวเทียนเหล่านี้หรอกหรือไร ขณะนั้นสายตาของขุนพลผู้ทรยศก็เหลือบไปประสบอธิราชมินซึ่งประทับสงบนิ่งดูท่าทีอยู่ด้วยพระอาการอันเยือกเย็นแววตาก็พลันปรากฏเป็นประกายหมายมั่นกัตตมายาย่อกายลงถวายคารวะพลางเอ่ยเป็นถ้อยโอหังขึ้นว่า ข้าแต่อธิราชเจ้าจอมชัยปุระใต้ฝ่าพระบาทประทับอยู่ที่นี่ด้วยหรืออาฮ่าเหมาะนักแล้วข้ายังจำกลยุทธ์อันแยบคายครั้งศึกชัยปุระคราวนั้นได้และปรารถนาที่จะได้ประสบพระโอมนาแล้วครั้งนี้สบโอกาสนักจักรพรรดิผู้เกรียงไกรเยี่ยงสัตยราชันแห่งแคว้นชัยปุระคงจะมีพระทัยเป็นชายชาตรีทุกประการประทานโอกาสให้แก่ข้าสักครั้งเถิดพระเจ้าข้าคมดาบของข้านี้กระหายนักแล้ว นาคมลิกาทรงพรึงเพริดคาดไม่ถึงในความอุกอาจโอหังของขุนพลผู้ทรยศออกอุทานเทวะไอ้สุนัขจนตรอกเหิมใจถึงเพียงนี้เชียวหรือไอ้กัตตมายา แต่สัตยราชันทรงพระสวนก้องยกหัตถ์ขึ้นยับยั้งราณีแห่งมัลรัฐ ดูก่อนนาคมลิกาหากสิ่งนั้นเป็นความปรารถนาของไอ้มนุษย์เดชตายเยี่ยงเจ้ากัตตมายาผู้นี้พี่ก็จะส่งตัวมันไปให้ซบซีโรราบอยู่แทบเบื้องบาทของเธอด้วยน้ำมือของพี่เองทหารถอยออกมา แต่ สุรเสียงสั่นสะท้านดังก้องมาสัตยราชันกระชากพระแสงปราดพลางแย้มสวน มัลลิกาอย่ากังวล จงให้โอกาสแก่มันเป็นครั้งสุดท้ายตามดำรัสของเธอเมื่อครู่กัตมายาเจ้าพร้อมแล้วมิใช่หรือย่างเข้ามาเถิด ขาดพระสุรเสียงของอธิราชมินขุนพลทรยศก็ผลเข้าโจมฟันโดยเต็มกำลังสัตยราชันตวัดพระแสงรับไว้ในฉับพลันเสียงดาบสัมผัสดังสะท้อนก้องกัตมายานั้นขุมเชิงมั่นใช้กำลังและความว่องไวทะลวงฟาดฟันเป็นจักรผันทว่าทุกๆครั้งกษัตริย์แห่งชัยปุระทรงปิดป้องโต้ตอบโดยทันทีทันควันครั้งไรที่จอมกบฏถลันล้ำเข้ามาครั้งนั้นจะต้องพังงะหงายสวนเซไปพร้อมทั้งเสโทแห่งความปริวิตกซึ่งกำลังหลั่งซึมซาบออกมาทุกขณะ เวลาแห่งการประสานดาบคงผ่านไปตามลำดับด้วยความ สั่นระทึกของหัวใจของบรรดานักรบชาวชัยปุระ ผู้เฝ้าล้อมรอบทัศนาการอยู่อย่างตื่นเต้นกึ่งวิตกกังวลในจักรพรรดิของตน ราณีแห่งมลรัฐทรงกระสับกระส่ายจ้องมองดูทัศนภาพอันน่าเสียวสยองนั้นด้วยพระทัยอันร้อนรุ่มฝีดาบของกัตมายานั้นได้พิสูจน์ไว้แก่อาณาจักรมลรัฐแล้วว่าเป็นเลิศและในขณะนี้เป็นฝ่ายรุกไล่โหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา สัตยราชันทรงถอยเป็นมุมยับยั้งการบุกทะลวงของจอมกบฏอยู่อย่างพระทัยเย็นเสียงคมดาบสัมผัสกันอยู่ฉาดฉับกระชั้นถี่ยิบขึ้นทุกขณะ และแล้วผลแห่งการต่อสู้ก็สำแดงให้ปรากฏแก่ที่ประชุมโดยรอบ กัตตมายาสวนแทงเต็มเหยียดขณะที่สัตยราชันสวนพระองค์ผงะหลังด้วยแรงดัน ในพริบตาที่หลวมตัวของขุนพลผู้ทรยศ อธิราชทมิฬก็สอดพระแสงประสานดาบอมิตรไว้และควงไว้เป็นวงกลมสอดปลายอแหลมคมเข้าแหวกภูษาเบื้องอุรพางของกัตมายาขาดวิ่นกระจุยออกโลหิตทะลักแดงฉาน จอมกบฏชะงักและเริ่มจะรู้สึกกายเปลี่ยนทิศทางจู่โจมทว่าก็สายเสียแล้วคมดาบอันดุร้ายรุนแรงของกษัตริย์หนุ่มแห่งชัยปุระตวัดกระหน่ำลงมาอีกครั้งโดยเต็มกำลังกัตมายายกดาบคู่ชีพปิดป้องเป็นครั้งสุดท้ายก็จำต้องลดลงสวนแทงสกัดกั้นทางรุกไล่อันกระชั้นชิดนั้นไว้บัดดลดาบต่อดาบก็ประสานปลายเข้าหากันอีกครั้งสัตยราชันตวัดข้อพระกรเต็มกำลังภายในพริบตาเดียวดาบคู่มือของจอมกบฏก็ลอยขึ้นสู่เพดานปราสาทพร้อมๆกับที่ก้มศีรษะลงหลบคมพระแสงที่ฟันหยอกเฉี่ยวผ้าโพกศีรษะขาดวิ่นนั้นไป ขุนพลทรยศก็พังงะสะดุดพรมล้มลงกับพื้นขัตติยราชันจอมชัยปุระสืบพระบาทเหยียบอุระไว้พลางสวนเยาะหยันฮ่าฮ่าไอ้กัตมายาผู้นี้นะหรือที่ปรากฏฝีดาบเลื่องลือไปทั้งแผ่นดินมาลลัด จนบังอาจกำเริบใจเข้าชิงไอศูนย์ของจักรพรรดิได้ชะสุนัขผู้โอหังเจ้าประทุษร้ายได้แต่อธิราชผู้ขาดเดชาลอกเฮ้ยบัดนี้เจ้าอยู่ในอุ้งบาทของข้าแล้วอันใดยังจะเป็นความประสงค์ของเจ้าอีก ผีห่านรกข้าเสียบัดนี้สิหรือตัวเจ้าเป็นเชื้อชาติชายสมจริงตามศักดิ์กษัตริย์แล้วก็คืนดาบให้ข้าอีกครั้ง สดับถ้อยทรหดประหนึ่งสุนัขผู้จนตรอกเยี่ยงนั้นสัตยราชันก็สบพระอารมณ์นักสอบพระแสงเข้าฝักพลางใช้พระบาทเขี่ยพักของกัตมายาอย่างหยามดำรัสปนยิ้มหยันไอเดนมนุษย์สัญชาติอสรพิษเยี่ยงเจ้าชอบที่จะดิ้นรนหาช่องทางขบกัดรอบด้านไปจนกว่าจะสิ้นลมปราณทั้งที่ขดงอหมดฤทธิเดชอยู่ในอุ้งบาทของมัจจุราชดุจนี้ดูรากัตมายาข้านั้นไม่พึงปรารถนาที่จะจองเวรอันใดกับเจ้าหรอก ขัตติยราชชัยปุระอันใดก่อให้เกิดความจำเริญพระทัยนักหรือไรที่ทรงลดองค์ไปกลัวไอ้สุนัขผู้จนหนทางให้เสื่อมศักดิ์กษัตริย์อันสูงส่งเยี่ยงนั้นเฮ้ยทหารจับตัวไอ้กัตมายาเดี๋ยวนี้ สุรเสียงแหลมสถานเต็มไปด้วยอานุภาพประหลาดดังประกาศสิทธิ์มาอย่างฉุนเฉียวแม้นอธิราชเจ้าจอมชัยปุระผู้เรืองฤทธิไกรก็ยังมิวายที่จะสะเทือนชะงักถอยห่างออกมาประหนึ่งต้องอาคมอันลี้ลับ อัศวนาคาผลเข้ารวบกายของกัตมายาพันธนาการไว้อย่างมั่นคงจอมกบฏหมดสิ้นฤทธิเดชลงในฉับพลัน นับบัดนี้ภายในห้องบรรทมอันดารดาษไปด้วยทหารนั้นสงบเงียบงุนงงนาคมัลลิกาประทับเป็นดุษณีเนตรเป็นประกายหมายพิฆาตอันดุดันสาดรัศมีจ้องจับอยู่ที่ร่างของกัตมายาแน่วแน่เป็นดวงเนตรประหลาดล้ำผิดแผกไปจากลักษณะเดิมสุรเสียงเยือกเย็นดังลอดพระโอษฐ์ออกมาคล้ายเสียงพร่ำบ่นของพระแม่กาลีดังว่า มันผู้ใดก่อเวรให้แก่ข้าไซมันผู้นั้นชอบที่จะได้รับผลของเวรสนองตอบจากข้าและกัตมายาเอ้ยเจ้าเป็นมูลเหตุแห่งความสูญสิ้นในทุกสิ่งทุกอย่างของข้าข้าต้องสิ้นพระชนกข้าต้องเสียพระชนนีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นกุลสตรีแห่งเจ้าหญิงนาคมาลิกาของข้าถูกทำลายยับระยำข้าต้องตรากตรำละหกละเหินซอกซอนไปทั่วทั้งแผ่นดินด้วยพิษร้ายแห่งดวงใจทรยศของเจ้าบัดนี้มนโลกันบันดาลให้เจ้าตกเข้ามาอยู่ในอุ้งเล็บของข้าแล้วอาฮ่าประตูนรกกำลังเปิดอ้าชี้ช่องทางให้แก่วิญญาณอาฆาตของข้าอยู่ พร้อมกับกระแสเสียงรำพึงนั้นสิริร่างประหนึ่งซากอันมุ่งร้ายหมายพิฆาตของยมราชก็เคลื่อนดิ่งเข้าหาขุนพลผู้ทรยศอย่างเชื่องช้ากริดเล่มนั้นถูกสลัดปลิวหายไปอย่างลึกลับดังว่าเกิดขึ้นจากการกระทำของเวทมนต์ปล่อยรัศมีอันขาววับเป็นมันน่าสยดสยองอยู่ในองค์หัตถ์อันกุมแน่น กัตมายากระสับกระส่ายเนตรเหลือกลานทุรนทุรายในระยะที่เผชิญกันอย่างกระชั้นชิดจอมกบฏถูกมัดมือทั้งสองไขว้ไว้ทางเบื้องหลังหอกหลายเล่มจ่อแนบกายอยู่จนสุดที่จะขยับเขยื้อนถอยหนีอานุภาพอันร้ายแรงแห่งเนตรคมคู่แวววาวเหนือภูษาคลุมขนาดนั้นนาคมัลลิกาก็ปลดภูษาอำพรางพักออกโดยตลอดเปิดเผยดวงพักหน้าพิสมัยให้แก่ขุนพลกัตมายาโดยใกล้สาปประทับให้จอมกบฏต้องจ้องสงบนิ่งเป็นหุ่นปั้นด้วยรัศมีแห่งพักพิราชนั้น บัดดลสุรเสียงแว่ววังเวงก็ลอยมาสดับฟังได้เพียง2 ต่อ 2โอประหลาดแห่งแคว้นมัลละของข้าเอ๋ยลักษณะการอันตะลึงหลงมิรู้สึกกายของท่านยามเมื่อยนพักของข้าในขณะนี้เป็นลักษณะการอันเดียวกันกับเมื่อท่านลอบยนโขมแห่งข้าเมื่อยามข้านมัสการเทพเจ้าในเทวาลัยครั้งกันนอนโอ้กัตมายาเอ๋ยข้านี้ใช่ว่าจะมิตระหนักในอำนาจรุ่มร้อนเพราะพิษปรารถนาแห่งท่านซึ่งท่านมีอยู่ในสิริโฉมอันล่อลวงของข้ามันเป็นความปรารถนาอันบัดซบเช่นเดียวกันกับบุรุษเพศผู้โง่เขลาทั้งแผ่นดินด้วยว่ามันอุบัติขึ้นเป็นพรพินาศให้แก่สรรพสิ่งทั้งมวลมากกว่าที่จะเป็นความหวานชื่นจำเริญใจให้แก่ผู้ใด กัตมายาได้สติสำนึกในกระแสเยือกเย็นนั้นอีกครั้งพึมพำสถานสั่นนาคมัลลิกาผู้ทรงโฉมกระหม่อมลุ่มหลงในฝ่าบาทมืดมัวอาจจะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มาซึ่งสิริลักษณ์อันเลิศนี้ แม้แต่การปล้นบัลลังก์และปลงพระชนผู้มีอุปการะคุณล้นเกล้าเยี่ยงกษัตริย์มัลละราชบิดาของข้าเองและก่อให้เกิดกลียุคไปทั่วทั้งแผ่นดินอนิจจากัตมายาผู้บาดซบข้าได้กล่าวแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นพรแห่งความพินาศ จอมกบฏผู้สิ้นชะตาเงยหน้าขึ้นจ้องศพเนตรอันทรงอานุภาพเป็นครั้งสุดท้ายขบฟันแน่นเอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกกดดันอันสุดทนจากหัวใจอาฆาตแค้นเป็นถ้อยคำสาปแช่งว่า บาปผิดและความชั่วร้ายพิภพเอ๋ยจงมาประมวลเป็นพลังอกุศลกรรมสาปแช่งให้บุรุษเพศทั้งแผ่นดินชิงชังในรัศมีแห่งความงามอันเย้ายวนระคนไปด้วยเสน่หาอานุภาพของอิสตรีเยี่ยงนาคมาลิกานางนี้ตลอดไปชั่วฟ้าดิน เนตรเป็นประกายมุ่งร้ายของนาคมาลิกาสารัศมีจ้องพิฆาตภายใต้มั่นขนตายาวที่รีลงกระซิบสุรเสียงทุ้มต่ำแววตอบมายังโสตของกัตมายาสดับได้เลือนรางประหนึ่งเสียงสาบจากโลกัน บาปผิดและความชั่วร้ายทั่วพิภพเอ๋ยจงมาประมวลเป็นพลังอกุศลกรรมสาปแช่งให้บุรุษผู้บัดซบทั้งแผ่นดินจะต้องเป็นทาสเสน่หาอาลัยภายในแห่งความงดงามของอิสตรีเยี่ยงนาคมาริกานางนี้และก่อให้เกิดเป็นพรพินาศยังความหายนะวิบัติให้แก่ความมืดมัวโง่เขลานิราคะตัณหาเหล่านั้นดุจเช่นเจ้าบุรุษไร้สติผู้นี้ นาคมาริกาอัดพระทัยโดยแรงและในพริบตาแห่งความสั่นระทึกไหวของอารมณ์ในทุกๆชีวิตที่เฝ้าทอดสัตนาการอยู่ภาพอันหวาดเสียวจนสุดที่จะกล่าวได้ก็พลันอุบัติ ด้วยลักษณะการอันผิดอาเพศราวกับว่าวิญญาณของเทพีแห่งกลียุคเข้าสิงเธอได้เสกพระแสงกริชแทงอย่างดุร้ายและแม่นยำเข้าหาลำสอของจอมกบฏผู้ถึงฆาต ด้วยพระอาการอันสงบเยือกเย็น กัตมายาสะดุ้งสุดกายเสียงร้องครวญครางบอกแววโหยหวนสาหัสดังวังเวงขึ้นสะท้อนก้องและครั้งสุดท้ายที่มันจะสิ้นสุดไปอย่างน่าสยดสยองนั้นคมกริชที่ฝังลึกลงไปในลำคอก็ถูกกระชากเต็มกำลังคว้านลึกเข้าไปจมแน่นอยู่เบื้องหลัง กัตมายาส่วนกายโงนเงียนเนตรค้างเหลือกลานน่าสังเวชนัก เพียงครู่เดียวก็ทรุดกายลงบอกสัญลักษณ์แห่งวาระสุดท้ายอันน่าสยดสยองโลหิตพุ่งกระฉูดประหนึ่งสายน้ำพุออกจากบาดแผลฉกรรจ์กระจายไปทั่ว นาคมัลลิกาทรงแย้มสวนหฤโหดสุรเสียงนั้นวังเวงแว่วบอกแววหันษาปราโมทอันไม่ใช่เป็นสำเนียงเดิมของเธอเอง สั่นสะเทือนสำทับขวัญของผู้ที่ได้สดับฟังไปในบรรยากาศแห่งความหวาดสยองนั้นโดยรอบปริมณฑลเนตรวับวาวจ้องมองดูร่างอันค่อยๆฟุบซบไปแทบพระบาทด้วยหฤทัยอันกล้าวแกร่งอำมหิตจวบกระทั่งร่างนั้นไม่ติงกายพร้อมทั้งโลหิตอันไหลหลั่งนองอาบชุ่มโชกบาททั้งสองหัตถ์ทั้งคู่จึงประสานขึ้นระหว่างอุระพักน้องอสุชนเงยขึ้นสู่สวงสวรรค์ในลักษณะบวงสรวงรับสั่งกระซิบกระซาบเป็นถ้อยบำบวงกังวานเศร้า เทวะข้าแต่บรรพตีพระแม่เจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้โปรดมาเป็นสักขีพยานในการล้างแค้นของข้านี้ด้วยเถิดณ บัดนี้ข้าได้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างสมตามที่ให้สัตย์ปฏิญาณไว้แล้วโลหิตของเอกัตตมายากำลังชำระล้างบาทของข้าอยู่ดุจเช่นนี้สวรรค์และนรกเอ๋ยขอจงปลดห่วงกังวลในพิษแค้นให้แก่วิญญาณของชนกชนนีแห่งข้าด้วยเถิด ประพฤติภาพดุจได้บรรยายมานี้แลได้สาประทับให้สัตยราชันแห่งแว่นแคว้นชัยปุระบุรุษเพศอกสามศอกผู้แข็งแกร่งปานเหล็กเพชรพร้อมทั้งบรรดาทหารทั้งหลายจำต้องตกตะลึงงันเย็นแข็งเป็นรูปศิลาไปด้วยความตื่นเต้นมหัศจรรย์ใจและเสียวสยองสะเทือนลั่นในน้ำพระทัยอันเด็ดเดี่ยวโหดเหี้ยมเหลือที่จะกล่าวของนาคมัลลิกาจอมจักรพรรดินีแห่งมหาอาณาจักรมัลลรัฐดังได้ปรากฏชัดแจ้งกับคลองจักษุในวาระนั้น